มาดูกันต่อนะคะ เรื่องราวของเพื่อนซี้ในวงการบันเทิง
ค่ะ
เราก็จะเห็นหลายคู่เขาคอย support กันนะคะแต่มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่
อืม สนิท ครับ
จะมีเพื่อนรักอยู่ประเภทหนึ่ง
<chuckles> มันใคร
อา
อ๋อ
ที่ก็เชียร์ก็เชียร์นั่นแหละค่ะ แต่ว่าความขิงก็คือชอบแบบว่าแข่งกันอะไร
ค่ะ อืม
อ๋อ
เงี้ยโอ้ มีกันแบบโอ้โหแข่งกันขิงกันแรงมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีคู่ไหนกันบ้างค่ะ
<laughs>
เริ่มกันที่คู่ซี้ดีเจต้นหอมแล้วก็ดีเจดาด้ากับดีเจอ๋องค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายแล้วนะคะ
อ๋อ
เรื่องมาเริ่มจากที่ต้นหอมออกมาประกาศกลางงานอีเวนท์ที่ดิฉันไปเนี่ยค่ะงานนี้แหละค่ะ
ค่ะ
บอกว่าฉันขอคืนสังเวียน เอาไมค์ฉันคืนมา เพราะว่าฉันจะเป็นพิธีกรอีเวนต์เบอร์หนึ่งเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
หลังจากที่ปล่อยให้เพื่อนรักดีเจดาด้าดีเจอ๋องเนี่ยลดราคาค่าตัวปาดหน้าต้นหอมมาเป็นปีค่ะ หลังจากนั้นชีต้นหอมก็ไม่หยุดค่ะโพสต์รัวๆนะคะว่าเนี่ยฉันมีลูกค้าติดต่อมาเจ็ดงานนี่ไงหน้าจอ
อืม
นี่โอ้โหเจ็ดงานไปเลยนะ
เออ แถมยังบอกเพื่อนรักดาด้าบอกว่าโอ้ยแกพาลูกไปพาลูกผัวไปเที่ยวต่างจังหวัดสักเดือนนึงเถอะ
เออไปเหอะ ไปเหอะ
ดาด้าก็ไม่ยอมค่ะ ก็โพสต์รูปตัวเองเหมือนกันค่ะ ออกอีเวนต์คู่กับดีเจอ๋องชุดแดงเลยค่ะ ประกาศชัดๆว่าฉันงานเยอะ
เออ
พร้อมย้ำถึงลูกค้านะคะว่าถ้าจ้างดาด้ามาแพ็คแพ็คคู่กับดีเจอ๋อง
ค่ะ
ราคาย่อมเยาเท่ากับต้นหอมหนึ่งคน
อืมอันนี้จ้างสองเลยนะได้สองเลยนะจ้างหนึ่งได้สองนะ
จริงเออคุณผู้ชม ขิงไปขิงมาเอ้าตายแล้วตอนนี้คุณผู้ชมคนเริ่มเข้าใจผิดนะคะว่าดีเจดาด้าดีเจอ๋องทะเลาะกับต้นหอมจริงๆค่ะ <laughs> ร้อนใจจนอ๋องต้องออกมาเคลียร์
เออ
เคลียร์ชัดๆคุณผู้ชมเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
หอมแบ่งฝั่งอ๋องกับด้าทะเลาะกันใช่ไหมบอก ไม่ใช่คือมันเป็นเรื่องแบบแซวกันโจ๊กโจ๊กอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ปะเอออย่าขิงเพราะอะไรเดี๋ยวพังกันทั้งหมด นกอยู่ข้างพี่ตานะคะนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ไม่ดูเรื่องของเรื่องอ่ะ
เดี๋ยว
คือล่าสุดอ่ะ
ค่ะ
อ๋องอ่ะคืออ่ะตอนนี้ดาด้าเขาพาครอบครัวไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหม
อ่
เออ
แล้วอ๋องอ่ะอาทิตย์หน้ามีงานกับต้นหอมเนี่ย
า
อ้าวเหรอเขาเป็นคนกลางไง
นี่ไงน้องนกไงน้องนก เออ
เออนะคะ
เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝ่ายย้ายค่ายได้ทุกเมื่อ
โอ๊ยอ๋อม
จริง
อ๋อม อ๋อม อ๋อมมี
อ๋องอ๋องอ๋อง
อ๋องอ๋องอ๋อง
อ๋อมมีสองหัวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
โอ้ตายแล้วหัวดาด้ากับหัวแบบต้นหอมหรือเปล่า
แซวเล่น เออ
เออ น่ารักทีเดียวนะคะอ่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ขยับมาที่คู่ที่สองกันบ้างนะคะ หนุ่มหน้าทะเลนแจ็คแฟนฉันกับนิกกี้ณฉัตรค่ะ เพื่อนรักเพื่อนร้ายนะคะเพื่อนขิงจากรายการบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มทางไทยรัฐ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทีวีของเรานี่แหละค่ะ
ขวัญไปมาด้วยนี่รายการนี้ถูกไหม
ใช่แล้วนะ
เออ
เออ
สนุกมากๆมากๆเลยอย่างที่รู้ค่ะคู่นี้เขาสนิทกันมานานมากเลยนะ
ค่ะ
ยิ่งช่วงหลังทั้งแจ็คแล้วก็นิกกี้เนี่ยผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ยิ่งวนเวียนเจอกันบ่อยๆ ดีกรีความขิงกันของสองคนนี้มันยิ่งมีมากขึ้นนั่นเองคุณ
ใช
ใช่ค่ะ
ผู้ช่ม
อืม
โดยเฉพาะขิงกันเรื่องความสวยนะใครจะไปคิดคุณผู้ชมขา
โอ้ นี่เขาแต่งหญิงแข่งกันน่ะเออ
เขาแต่งหญิงแข่งกันพี่แจ๊คนะคะนี่ทั้งแจ๊คแล้วก็นิกกี้ชวนกันแต่งหญิงออกรายการเดี๋ยวเขาเดี๋ยวนี้เขาหากินกันแบบนี้นะเออแล้วก็โพสต์รูปหวานแข่งกันหรือจะเป็นการขิงกันเรื่องตุ๊กตุ่นตุ๊กตาของเล่นอ่ะใครมีเยอะกว่าอีกคนก็จะแย่งอันนี้ออกแนวไม่ขิงนะแต่เป็นแนวขโมยแล้วแต่ละตัวเขาน่าแพงๆนะเลยพี่แจ๊คโอ้
จริง ใครสวยกว่ากันเนี่ยเออ โอ้โห เออ น่ากลัวจริงอันนี้แพงมากนะเออ
หรือจะเป็นวีรกรรมการขิงแรงเรื่องแย่งกันจีบจีบใครอ่ะ
เออใบเฟิร์นอุ้ยตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก
ใบเฟิร์นลูกสาวลุงรงไง เออแล้วตอนนั้นเนี่ยดูท่าว่าหนุ่มนิกกี้เนี่ยมาแรงแซงโค้งนะแต่ไปไปมามากลับโดนเพื่อนรักแจ็คแฟนฉันมาคั่นกลางความรักครั้งนี้
ค่ะ เออ
ก่อนสุดท้ายที่ลุงรงนั้นจะประกาศฟาดเปรี้ยงไม่เอา ไม่เอาทั้งคู่
เออใช่
พูดแบบภาษาลุงลงนะขออนุญาตนะคุณผู้ชมพวกมึงทั้งคู่เลยกูไม่เอา
เออ ใช่ลูกเขยไม่ไหวไม่ไหวเออ
เออลูกเคยไม่ไหวไม่ไหวแต่จริงๆลุงลงก็เอ็นดูทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
เอาปิดท้ายกันที่คู่หล่อขอขิงแบบขำๆค่ะอย่างสองพระเอกดังเข้มหัสวีแล้วก็ยูโรยศวรรธแจ็ค
เอออันนี้ก็ขิงด้วยรักด้วย
อันนี้หล่อของคู่จริง
จริง
คู่นี้เขาสนิทกันตั้งแต่เข้าวงการแล้วก็มีผู้จัดการคนเดียวกันด้วยค่ะ
โอ้โหหล่อเหมือนกัน
ก็เลยทำให้ทั้งเข้มทั้งยูโรเนี่ยซีย่ำปึกเลยนะขนาดวันงานบวชของยูโรใช่ไหมตะเรนแตนแตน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 
ค่ะ แตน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 เออ
อุดรธานีนู้นนะฮะเข้มหัสวีเนี่ยแหละไปถึงที่แล้วก็ไปช่วยงานสามวันติดไปเป็นเด็กวัดด้วยคุณผู้ชม
โหแต่เข้มก็ไป โอ้
และด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีชอบหยอกชอบแหย่กันเรื่อยๆก็เลยเป็นที่มาของการขิงกันขำๆไม่ว่าจะเป็นการโชว์ความฟิตออกกำลังกายโชว์กล้ามกันมาก็มีวิ่งแข่งกันก็มีหรือจะเป็นที่ล่าสุดค่ะยูโรเขาเล่นละครกับนางเอกดังน้องมุกดา
เออ เออ
โอ
พี่แจ๊คนะ
เออ้
ซึ่งมุกดาเนี่ยเขาเป็นอะไรเขาเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์กับเข้มมาก่อน
คู่จิ้นกับเข้ม อ๋อ
งานนี้ยูโรก็ออกปากขิงเข้มเลยบอกว่าเข้มรอดูนะเพื่อนนะ
เออ
รอดูละครเรื่องใหม่ไฟน้ำค้างค่ะยูโรคู่กับมุกดา
เออ
ต้องดังเปรี้ยงปร้างไม่แพ้ละครที่เข้มเล่นกับมุกดาแน่นอนเออแต่ว่าเห็นทั้งสามคู่ซี้ที่เราเล่ามาทั้งหมดคุณผู้ชมเขาขิงกันแต่เอาจริงๆทุกคนเขาเป็นเพื่อนซี้แล้วก็รักกันมากๆก็เลยต้องหยิกแกมหยอกขิงกันแรงๆบ้างจะได้ไม่เบื่อนะคะ
เออ ค่ะ อืม ใช่อย่างพวกเราก็ขิงเหมือนกัน
อ๋อ ใช
ค่ะ
่
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
เออ
สวยที่สุด
สวยที่สุด
สวยเกินหน้าเกินตาเพื่อน
เก๋ที่สุด
เก๋ที่สุด
เอ๊ะ
เก่งที่สุดเออ
เก๋หรือแก่ที่สุด <laughs> ช็อตเลยนะคะเออแต่ว่าจริงๆก็ขำๆแหละ
<laughs>
ใช่
เออ
สีสันเนอ
เราไม่เค
ก็อย่ามัว
ะ
ยโกรธกันเลย
แต่ขิงกัน เอ้ย